สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับก็จะเอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายว่า มาฟังประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาก็เป็นฉบับที่หนึ่งนะครับสำหรับพายุคมปาซุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนคาดว่าจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและก็ขึ้นฝั่งที่บริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมนี้ จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันดังกล่าวจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนั่นเองครับก่อนอื่นจะไปฟังรายละเอียดต่างๆก็ขอหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงช่วยกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่หนึ่งลงวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น พายุคมปาซุเมื่อเวลา ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น ของวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุโซนร้อนกำลังแรงคมปาซุบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ องศาตะวันออกมีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง พายุกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกโดยความเร็วก็ประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านเกาะไหหลำประเทศจีนและก็ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคม หกสี่ นี้โดยจะอ่อนกำลังลงตามลำดับลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันดังกล่าวจะมีฝน เพิ่มขึ้นโดยมีฝนตกหนักถึงหนักบางแห่งนั่นเองครับอันหนึ่งร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้อ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนลมบริเวณทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตรส่วนอ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงก็ประมาณ สอง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนั่นเองขอให้ชาวเรือ เดินเรือด้วยความระมัดระวังและก็เรือเล็กก็ควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะนี้เช่นกันจึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและสามารถติดตามข้อมูลเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ตลอดนั่นเองครับสำหรับเบอร์โทรก็ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ถึง หนึ่ง สาม และก็ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประกาศณวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะเป็นเวลาก็คือ สิบเอ็ด นาฬิกาของวันนี้นี่เองครับผมนี่ก็ข่าวคราวทั้งหมดที่เราเอามากราบเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้รับทราบถึงสถานการณ์พายุในช่วงนี้นี่เองครับผมจะได้ระมัดระวังกันนั่นเองครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามเป็นกำลังใจเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองครับ